สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเพาะลูกเหลียงให้ดูกันนะคะ ใครทำไม่เป็นมาทำกันนะคะ แต่จะแนะนำแค่ แค่ตอนเพาะ แค่นั้นเอง อะไรอร่อยลูกเหลียงมันจะมีสองด้านเนาะหนึ่งด้านนี้คือจะเป็นแบบหยักๆแต่ด้านหนึ่งมันจะเป็นป่านอ่ะเราก็มาทำตัดที่มันเป็นแบบป่านแค่นั้นเอง คนตายไหมวะ เราก็ตัดเงี้ยตัดปุ๊บ ตัดแค่ไหนก็ได้ยังไงเราแช่น้ำเดี๋ยวเรากลับไปแช่น้ำเดี๋ยวแช่น้ำให้ดูนะคะ เออ เราเราเราจะเราจะทำหมดเลยทั้งไลฟ์สดทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ทุกอย่างเราจะทำหมดเลย แล้ว อะไรยังไงก็ว่ากัน ไม่อยากที่จะมองว่าเพราะคนข้างบ้านคนอิตาเลียเนาะเขาก็ ทำนู่นนี่นั่นของเขาเราก็นั่งหน้านอกชานบ้านเราในช่วงที่ว่า บ้านเขาก็ให้ออกแล้วแหละแต่ว่าเราออกไปไหนไม่ได้ก่อนเพราะว่า มันมัน มันในช่วงจังหวะที่เสี่ยงอยู่ดีอะ ให้ออกออกได้ออกไปหาซื้อของกินได้อยู่แต่เรา เราก็ไปอยู่นะไม่ใช่ไปไปอยู่แต่ว่าตอนนี้คือ เอาตรงเลย ทำกิจกรรมที่บ้านที่อะไรที่ทำได้ก็ทำไป เอออะไรที่หากินได้ก็หากินไปในตู้ ช่องฟรีซของเราใช่ไหม ฟังเพลงเพราะๆไปด้วยแล้วก็มาฟัง คนบ้าสาธยายเรื่องการตัดลูกเหลียงด้วย มันก็ดูหมดเนี่ย เพลงเพราะเนาะเพราะมากเลยอ่ะชอบ
แม่มีที่ชาร์จแบตไหม
ที่ชาร์จแบต หมายถึงของอะไรอ่ะ มีอยู่หน้าดูสิมันจะมีที่ชาร์จอยู่ตรงนั้นอ่ะอยู่ข้างหน้าน่ะ ดูเอาดูเอามันจะมีสายอยู่ของมันอยู่อ่ะ
ตรงนี้หรือว่าตรงนี้
ตรงนั้นน่ะตรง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 โต๊ะข้างของแม่อ่ะ
ไหนไหนชาร์จก่อนนะ แม่ แม่แม่ก็ใช้อยู่ไม่ใช่เหรอแม่
มันมีอยู่สองเส้นนะดูดูดูข้างในมันจะมีสายของมันที่ว่าสายแล้วก็จะมีที่ชาร์จ Sì, no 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 dentro dentro mobili เออหาเลยมันจะมีเสียสีขาวๆอยู่แล้วก็ไอ้ที่ชาร์จมันจะตรงกับของไอ้ ลำโพงบลูทูธอ่ะดูเลยมันจะอยู่ตรงนั้นแหละไม่ได้ไปไหนเลยของพวกนี้ เพราะว่าสัมผัสได้ทั้งสองอันสามอันตรงนั้นแหละมันมีต่อกันได้สัมผัสกันได้
มันจะเป็นสีอะไรสีขาว
บลูทูธละไอ้ไม่ต้องจำเป็นบลูทูธเอาแค่ยูไอเนี้ยไอโฟนเนี่ยมันก็สีขาวอยู่แล้ว
สายไม่ที่ชาร์จแบตตัวสายไม่มี
โอ้ยลูกเอ้ย ที่ชาร์จมีสิคะดูสิมันจะเหลืออยู่อันนึงที่เราไม่ได้เสียบมันน่ะ
สายชาร์จ
ก็หาที่ชาร์จชาร์จอะดูในในลิ้นชัก อยู่ในลิ้นชักเลย เออ
เอาถอดออกหมดเลย
เออ ดูสิ พออันหนึ่งอยู่นี่ แล้วก็ไอ้นู่นอยู่นู่น แค่นั้นเอง
หาไม่เจอจริงๆนะแม่
ขอโทษนะคะไปหาสายชาร์จให้ลูกก่อนค่ะ
โอเคได้แล้ว
นั่นเห็นไหมกำลังจะไปหาให้เขาน่ะนะเห็นปะ ว่าแล้วนะกูจะฆ่ามันอยู่นี่ เห็นไหมน่ะ บอกอยู่ข้างในนั้นมันยังไม่ไปไหนหรอก
ก็ไม่มีสองอันแล้วนะ
เอา io comprare due iPhone ti ricordi? E ciò due per poi caduto dentro l'acqua. <laughs> เออ ปิดไม่เป็นไรจ้ะลูก เฮ้ย
มองดูแววตาเธอที่ล่องลอยมากี่คราวที่เจอเธอก็มีรอยน้ำตา ใจที่เธอต้องเจ็บเพราะรักเขาเรื่อยมามันคงอ่อนล้าจนเธอแทบจะล้มลง ดูก็รู้ว่าเธอคงให้เขาทั้งใจไม่ว่าอะไรก็เต็มใจให้เขาท
นุช แล้วพรุ่งนี้เอ้ยเดี๋ยววันจันทร์ถ้าเกิดเราไปส่งของให้เขาเนี่ยเราเอากล่องของเราไปแล้วเอาไอ้นั้นไปได้ปะเนี่ย
ำใจเจ็บช้ำแค่ไหนก็มีสิทธิ์
เอาแค่ให้เขาแบบติดสติกเกอร์ให้แค่นั้นอะ
แค่มอง แต่เธอยังรักอยู่เรื่อยมาช้ำ อยู่เรื่อยมากับโลกที่เขาให้เธอแค่น้ำตา กับฉันที่เห็นเธอมีค่า
พัสดุไง เราไม่ต้องไปซื้อของเขาอะแต่เราใช้กล่องของเรา แต่ว่าแค่ใช้สติกเกอร์ของเขาแค่นั้นเอง Capito? สติกเกอร์คนรับกับคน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 ส่งแค่นั้นเอง Chiesto te, tipo, chiesto anche a papà. Lui non sa niente. Uguale.
กลายเป็นคน
Mm.
ใคร
Appunto, eh, ho capito, però quando vado, vado chiesto a gente manda poste e io ricompro il suo box, sua, sua box e poi hanno dico ah, quattordici euro o nove euro, cacchio, questa. E allora l'ho chiesto, se no se prende mia box e, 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 e sua lettera, basta, e pagare di più o no? Così tu non sai ancora, perché io, io penso tu studia alla scuola e sa tutto. Ma allora vabbè, se non sai niente. Domani va, no, lunedì vado chiesto, hanno, come si fa? โอ้ย เพาะลูกเหรียง ไม่ทันละ ค่อยว่ากัน เดี๋ยวเราจะมาดู จะมาให้ดูวิดีโอตอน ตอนนี้ ตอนนี้โอเคอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะแช่น้ำเนาะ แช่น้ำเสร็จแล้วเราก็จะเอาไว้สักคืนนึง แล้วเราอีกวันหนึ่งเราก็จะ จะ จะเอามาใส่ในผ้าขาว ใส่ในผ้าขาวเสร็จแล้วเราก็เอาแบบว่า คือเอาไว้ใน คล้ายๆถั่วงอก คือเราจะประพรมน้ำวันละครั้งแค่นั้นเอง อืม แล้วก็เรามาดูว่า สามสี่ วันจะเป็นยังไงนะคะ ค่อยมาดูกัน